โอ้โห
ดราม่าไทยแลนด์พาวิเลียน
ไทยแลนด์พาวิเลียนมีอยู่ท่านเดียวฮะที่สามารถจริงๆมาเจรไนเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนคือพี่ชูวัฒน์
พี่ชูวัฒน์
กลับมาหรือยัง
<laughs> ถึงคิวหรือยัง
พี่ชูวัฒน์กลับมาหรือยังนะฮะถ้าพี่ชูวัฒน์กลับมานะครับก็คิดว่าคงอธิบายนะครับภาพที่ได้เห็นเนี่ยนะครับในรายละเอียดได้
รออยู่ ว่า มันสวยสมราคาจริงหรือเปล่านะ
ใช่ นะฮะแต่ก็มาดูตัวเนื้อข่าวกันนะครับว่าดราม่านั้นเป็นอย่างไรนะฮะก็จากกรณีที่มีคนไทยแสดงความเห็นเกี่ยวกับ
ค่ะ
ไทยแลนด์พาวิลเลี่ยน ใน WorldExpo 2025 ที่โอซาก้าญี่ปุ่นนะครับหลังมีโอกาสเข้าชมกลุ่มแรกๆบอกว่ารู้สึกผิดหวังตั้งคำถามว่าทำได้แค่นี้เองหรือเหมือนนิทรรศการโรงเรียนมากกว่าเวทีระดับโลกหน่วยงานใดรับผิดชอบใครเป็นผู้อนุมัติงบกว่า900ล้านบาทมีการตรวจสอบหรือไม่ว่าก่อให้ว่ามีการรั่วไหลของงบประมาณแผ่นดินหรือไม่เป็นต้นนะฮะ
ค่ะซึ่งเดี๋ยว 10 โมงวันนี้ทางด้านนายแพทย์กรกฤตลิ้มสมมุติรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพจะชี้แจงประเด็นการจัดทำ Thailand Pavilion นะคะย้อนไปดู 20 ธันวาคมปี 65 ค่ะที่ประชุมครม.เห็นชอบแผนการดำเนินงานและกรอบงบประมาณ ใช้จ่ายจากงบปี 66 ถึง 69 4 ปีรวม 973.48 ล้านบาทแยกเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการบริหารและเตรียมงานรวม100 กว่าล้านและสำหรับดำเนินการจัดนิทรรศการรวม800 กว่าล้านนะคะซึ่งก็ตั้งแต่ 13 เมษายนถึง 13 ตุลาคมนะคะ
นะครับ
ทีนี้เจ้ากระทรวงอย่างคุณสมศักดิ์ค่ะ
นะว่าอย่างไงนะฮะ คุณสมศักดิ์เข้าใจว่าปลื้มนะครับนะก็บอกว่าภายใต้แนวความคิดนะครับของ Temporary Exhibition นะครับที่แกรู้สึกจะให้ความสนใจมากก็คือนวดไทยนะ
ค่ะ
Intangible Heritage and Thailand's Herb Gift นะครับ ให้ผู้เข้าชมได้ประสบนะครับการในเรื่องของการนวดไทยและผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะฮะโดย บอกว่าการที่มีการจัดก็จะเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้อัตลักษณ์การนวดสอนบริหารฤาษีดัดตนสาธิตนวดไทยยืดเฉพาะทางนะครับ จุด7กลุ่มอาการเช่นออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่หัวไหล่นิ้วล็อกเป็นต้นนะครับรวมทั้งนิทรรศการด้านสมุนไพรไทยซึ่งมีผู้ให้ความสนใจเยอะนะฮะ คือแกก็มองว่าคุ้มค่า
ค่ะก็คืออันนี้เป็นจุดขายของประเทศไทยแต่บางคนอาจจะมองว่า
นะฮะมันก็ ใช่ครับ
มันไทยไทยอะไรทำนองนี้
เหรอ
รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณสมศักดิ์บอกประชุมร่วมกับสภาการแพทย์ไทยนะคะเพื่อร่วมกันวางแนวทางให้กับการนวดไทยจะเพิ่มศักยภาพเพิ่มค่าแรงให้มีรายได้เป็นที่น่าพอใจแล้วก็แนวทางส่งออกนวดไทยไปยังต่างประเทศก็คือเน้นเรื่องนี้แหละ
นี่แหละนะเพราะว่านวดไทยเนี่ยมีไปทั่วไปไหนในโลกนี้ผมว่าไม่มี เมืองไหนไม่มีนวดไทยอ่ะ
ไทยมัสซาจไทยมัสซาจนี่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
มีนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการนำแสดงเนาะนะฮะองค์ความรู้นะครับแต่ว่ามีนัยยะในทางเศรษฐกิจแฝงเข้าไปด้วย
ค่ะก็ยังจัดอยู่อีกหลายวันอาจจะมีสิ่งที่น่าสนใจตามมาอีกเยอะแยะมากมายแต่ที่สำคัญเราฟังจากพี่ชูวัฒน์จริงๆว่า
ครับ ครับผมว่าเป็นยังไง
ไปเห็นด้วยเนื้อตาตาเนื้อเนี่ยเป็นยังไง